สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบมาพ้อกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าค่ะ กำลังมาถึงบ้านนะคะ กับนางอำมาลา นางอำมาลากำลังจะกลับบ้าน เรามาจาก
สวัสดีจ้า เข้าไปส่องเบิ่งยายจ้ะค่ะ เห็นนวดกันอยู่
<laughs> นวดข้างเงินมึมอยู่อะ
นวดข้างมึมอยู่จ้ะ
โอ้ย นั่นนี่แหละค่ะ ไปฮอด บ่ฮอดไสค่ะ โทรตามเลยค่ะ อยากได้เหล้าขาว ว่าฉันอยากกินเหล้าขาวบ่คะ <laughs>
สิเอามาก่อย
เอามาก่อยไอ้ผักเสี้ยนผีบ่อิหยัง ต้องถามหมออันตำแยค่ะ หมอจำแรงยังไปหาอยู่
เอาเป็นยาบ่
ฮะ
เป็นยา
ยามันแก้ปวด กินกุ้งนั่นแหละค่ะ ขาไข้ขึ้นแล้ว
พิษกุ้ง
พิษ
กุ้ง กุ้งฝอย
กุ้งทะเลนะ
อ๋อ
กุ้งฝอยกับพิษ
ซื้อว่ากุ้งแล้วเนาะ
เออ กุ้งปลาซิวพิษเบิด
มันมาเกี่ยมัน
เออ บักสีดาบ่ได้
แม่นบ่
อ่ะ หวานอ่ะ
เออ
หวานนะคะ
ใช่
มื้อนั้นบ่ได้พูดคุณอยู่ต้นพูด
ดกดกพี่น้อง
เขาจนบ่อยากแล้ว เขากินจน เอาคือมัวสุรั่วอยู่แนวนี้อันนี้ ป้าโอเคเฒ่า เดินทางปลอดภัยนะคะ
พอกันนะคะ
จ้า
ทางก็คือผีพี่น้องเว้ย
โอ้ ขับดีๆนะคะ ขับดีๆ
มาเห็ด
ฮะ
เป็นเมียหน่อยแต่มึง
ค่ะ รีบเป็น
เนื้อก่อนจะค่ะค่ำนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูยายก่อน
ยันพ่อหายไปมืดมาค่ำนะ
แต่วางพ่อโทรนำเด้อค่ะ กูบ่คบนะคะ คันพ่อมึงโทรนำนะ <laughs> ไปค่ะ ขับรถดีๆนะคะ สายคือค้างหึมๆอยู่ เอ้า จะกินเหล้า ฉันบอกจะว่าจ้างให้ซื้อเหล้า ฮะ
ปวด
อยากกินเหล้าบ่คะคุณยายนี่ อ้าว 20 พัน ไอ้ 20 บาทนี่กินให้มันเบิดเด้อ
สบายดีพี่น้อง ปวดขาเป็นเพราะฝนตกหรือเป็นเพราะกินกุ้งแล้วนี่
ขาบวม
บวมขึ้นแล้วนี่ แล้วก็ปวด ปวด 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 นวด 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 นวดอยู่นี่นะ เอา
หึมๆอยู่
เหล้าขาวมาใส่อันผักเสี้ยนผี
หมอตำแยว่า
หมอตำแยว่า แล้วก็สิมาโพกมุงปวด
หมอตำแยกำลังไปหาอยู่แม่นบ่
กำลังไปหาผักเสี้ยนผี
เออ
สั่งซื้อเหล้าขาวมาด่วน
มารอดูนะคะพี่น้องค่ะ ว่าหมอตำแยสิดีคือว่าบ่คะ
<laughs>
เดี๋ยวมาติดตามดูนะคะว่าหมอตำแยจะทำสำเร็จไหมคะ ภารกิจนี้ เฮ้ย ไปฮอด ไปฮอดสิได้ เออ เดี๋ยวหมอนวดประจำตัวจะทำให้
เอานวดเบิ่ง แม่น้องบอย
บ่ทันได้จับอยู่อื้อแหละ
แม่น้องบอยก็บ่ถนัดเรื่องนวดปานใด แฮงแต่อันจับในใจก็แล้ว โอ้ย แล้วแฮงบ่อยากจับซ้ำแม่น้องบอย แนวนวดบ่เป็นแม่
เป็นยังไงคะ
บีบมงได้แล้วฮ้อง โอ้ย คือละแฮงแล้ว
มีแฮงไหม มีแฮงบ่ เฮ็ดหยังกินแลงล่ะมื้อนี้นะ
เจ๊แจ่วปลาทูปิ้งไว้นะ มันที่ไม่ตอนมาว่านนี่บ่ทันได้เผาเลยเนาะ เผากิน
ต้องเผาประมาณ กินสดๆก็อร่อยนะคะ เพิ่งจะได้กิน ฮะ
บ่ค่อย
ไปนั่นก็
กำขึ้นมาเทิง กำขึ้นมาเทิง
มองพี่บ้า โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ย นี่แหละอ่อนลงแล้วพี่น้อง ตอนโทรหาเจ๊เจี๊ยบนะฮ้องกะกะขึ้นปวดนะ
ปวด ปวดดีละ
อ่ะ ปวดแนวนี้ นี่คือปวดแนวนี้
ไม่หนัง ไม่หนัง ว้าย ว้าย มันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ ฮะ จ่ายเสียลุกโลดลุกโลดใส่แท้ มันบ่ถึงใจบ่
เบิ่งว่าไผนวด
มีแฮง มีแฮงบ่นี่นวดให้เลยนี่ นี่ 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 ขี้ผึ้งอยู่ไหน ขี้ผึ้ง ไปเอาขี้ผึ้งอยู่ภู
อันน่ะ
บิ๊กเอ้ย บิ๊ก บิ๊ก บิ๊ก
อยู่ในนอกนี่ก็มีเด้ว่าก็
เอายาขี้ผึ้งสีเหลืองๆน่ะมาให้แน่ เร็ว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 
คำบอกให้เฮ็ดกินเนี่ย ปิ้งปลาทู ปิ้งอันหอม ปิ้งกระเทียม
นวดแฮงก็บ่ได้นะคะ
นั่นแหละ จังว่าแม่น้องบอยจังบ่รู้จักแนวจับ แต่เราจับไปใส่ก็โอ้ย จับไปใส่ก็เอ้ย
ต้องจับให้มันถูกเส้น มันจะไม่เจ็บ
อันนี้อันโจกเล็กจุ
โอ้ย หมอจำแนนี่ก็จะไม่ยาก จกอย่างก็ได้นะ
ตำมันก็รู้แต่ว่า
เอาโคก
โคกนั่นเด้
โคกน้อยนะ
โคกบ่ทันได้ใส่มีอยู่
บ่
โคกตัวอัน โคกตัวอันแม่เอามาไว้ขายนะ ยังอยู่บ่ บักหำเบิ่งดู
ยังสองโบะ
เออ เอาให้รักษาอันหนึ่ง โคกตัวแม่ขายนั่น คันว่าบ่อยากเอาตัวโคกตัวใส่ก็ได้
โอ้ย ตัวใส่ก็ละ มันก็สิเป็น
อย่าแล้ว
เด้ หมอตำแยเอ้ย
ว่ากูสิซื้อเอาไว้สำหรับตำให้เราบ่ะ
อย่าบอกนะว่าเขาเงินกูซื้อนะ
เอามาตำ เอาโคกตัวอันเอาไว้ขายนั่นแล้วมาตำโลดกันนั่นน่ะนะ
เขาขายในตลาดไม่ใช่พวกไม้น้อยๆนะ
หมอตำแยกับคกไม้นะคกไม้เอามาแต่ใจเอา
กูเห็นอยู่ของอัน จีน่านะ นี่ว่าจีน่ะ ของจีน่ามันเล่นนะ
คกน้อยๆนะ
เออ
โอ้ย
เอ้าก็ตามตั้งนานแล้ว
ถ่ายอยู่เฮือน
ถือเลยอื้ออื้อรถเนาะ
หนังถ่ายอยู่เฮือน
ได้เท่าไรย่างตามใช้ใช้บรรดาแรงตาม
ไปเอามา ด้ามผ้า
ดำผ้า
เด้นะผ้าห้องน้ำจังบ่ได้
สากคือทำลายอ่านคือบ่ถาก
เอาสากกระย่านเพชรอีกแล้ว
ถากเอาเฮ้ย
เอาโปะข้างนอกกับสิเพชรอยู่บ่โปะใส่แข้งใส่ขาก็ได้
อย่ามันแสบ ฮะ
ปวดเด้
ฝนสิตกนะนี่แหละคันฝนตกนะ
นั่นแหละพายุเขา
ฝนตกแน่ โรคหมอหูฮา
โรคเก่าเนาะ แม่นอยู่พ้นมาพายุเขามันสิปวด
เป็นบ่สามมื้อกูนอนบ่หลับ ฝนสิตกนะเป็นโรคได้เจ๊คือกัน ผู้ที่สืบทอดตระกูล <laughs> ผู้ที่สืบทอดแนวกับฉันนี่แหละค่ะ ปวดปวดเวลาฝนสิตกปวดตามบีแข้งนี่ ปวดจนนอนบ่ได้
มาผ่า
เอาผ้ามาให้เราห้องนะคะ ตก
คุณยายมาคายตะขาบใส่แล้ว
โอ้ยเป็นหน้าที่หมอตำแยปรุงยาก่อนยาแก้ปวด
ไปเบิ่งไปเบิ่งกัน ตามยานะคะอันนี้ยานะคะ ใบพักเสียนพี บะ
ผสมเหล้าขาว
ภาษาไทยเรียกอะไร
เขียนพี่คือ
เสียน
เสียนพีคือกันเหรอ พัฒนางนางไปอยู่ไทยต้องถามนางนะคะ ตาม ทำไมตามน้อยแท้
มันหน่อย
ทำไมตามหมดอ่ะ
เอาไว้มาแรงอีก
เออ
ถ้ามันร้ายนะตำจนเต็มโคกแล้วโพกไว้ อันนี้มันน้อยก็เลยทาเอาพอบรรเทา
ใช่ผ้าค่ะ อันห่อแล้วจุบจุบเอาเฮ็ดคือลูกประโคบพอได้บ่ได้บ่
ไปเบิด
เออ
มีบลพะนะพามาไหม
ให้สร้างดีก็คือจุ่มมือลูบลูบลูบ
เออให้เราจุ่มมือลูกก็
โอ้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  โพะแล้วเด้อค่ะบัดนี้
โอ้ย
โพะโพะโพะ
พื้นเช้าแก้นี่
หาผ้าอะไรมาพันล่ะ ไม่ใช่ผ้าพันแผลที่พันอันนั้นน่ะไม่ได้ซื้อเนาะ
เออผ่ากดพันแพนะมานี่มาโพะโพะไว้นั่นนี่แหละก็
เอายกขึ้น
ยาว
ร้านนี้นี่ไม่มีหรอวะ ร้านหมอตุ่นอ่ะ
คันมีล่ะ
ก็มีเห็นแล้วอยู่นำหมอนะ
เออ
เออเดี๋ยวจะไปดูก่อน
ไปเอามาโพะนั่นนี่แหละพันให้เล่ามื้ออื่นเช้ามันสิโยกโลด
เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง บ่มีซ้ำโอ้ย แลกแวนว่าจะไปซื้อจะไอ้ผ้าพันแผลมันบ่มีค่ะพี่น้องเอ้ย ห้านหมอก็ยังบ่มีค่ะเบิร์ดว่าซั่นบ่มีใครเอามาขาย ก็เลยไม่ได้ค่ะโอ้ ยาหมอตำแยนี่ดีอะไรนะ <laughs> สาวคางเลย ยาหมอตำแยดีอะไรเว้ย เดี๋ยวไปเอาอันนั้นมาจุดก่อน ยากันยุง ไปเอาธูปมาจุดยุงกันเด้อ
จะตอบไว้แล้วบ่
นะ เดี๋ยวตัดเอา ยากันยุงเดี๋ยวซื้อเอาธูปดิ ได้ ได้แล้ว เนี่ย
อืมเออ
มานะคะ โอ้ย จุดธูปกัน จุดธูปกันยุงนะคะ
เราไปใช้กระโปกใช้อาหารเบิ่ง
เออเอาด้วย ของเขาดีจริงๆนะคะคุณยายค่ะ ก็จะไม่อยากให้เมื่อดอก
เมื่อบ่ได้ มาพริก คอกลูกกระโลมลาตา เมื่อเอามาพริกขึ้นก่อนไม่นอนขา คุณยายก็เช้าแล้วมื้อเช้าในลูกนั่งคอกมอก
สามดอกเลย ของเขาดีจริงๆนะ นะหมอตำแยนี่ดีจริงๆเนี่ย อันนี้มียังมาให้ มีอะไรมาให้ แต่ ยาย
ตามป้อม
มะขามป้อม
ขี่ไหล
โอ้ยเมื่อไรหลาย
บ่
อะ
ถ้าเราอันนั้นจึงให้เรากิน
บ่อยากได้บ่ อยากกินบ่
แก้ไอ
มะขามป้อม นี่นะ มะขามป้อม
นั่นนะเอาบ้างนะไม่ยับนี่เราคั้นหูหูนี่มาอุดไว้นะนั่นละในถ้วยนะ
จ้ะ
ตัวนี้
เนื้อมันหลายๆแม่
เด้อพี่น้องเอ้ย นี่อันนี้
เนื้อมันเยอะ
ดีหูคือกันอันนี้ ไปหูหนวกหูร้องไปเลย คันบ่
ไม่คันนะคะ
คันกินนี่ อ้าว อุดไว้
ยังปวดอันขึ้นบุ๊บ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  เอาท่านกับท่านนะคะ บ่ท่านก็หายโกโก้
นี่เวลาเราปวดแห้งๆ จก แล้วก็จกของมัน จักอีกมือไปกำ อื้อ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 
จักเด้อ มากำแล้วยังมันตายเสียงเบิ่งโลด
เวลากดมันกดอย่างนี้เลย ถ้าเราปวดแห้งๆ มันกด กด จก จก จก
แล้ว รู้แล้ว ฉันเป็นหมอประจำ เปิดกระบังลมก็อยู่ตรงนี้
นั่นแหละ คลายลมทันที
เปิดกระบังลมนะแม่เนาะ ปื๊ด ลมปวด มีแฮงหรือบ่ ถ้าปวดแน่หรือบ่ ใครแน่หรือบ่ จะกลับจะซึมๆอยู่บ่นะ มือตาหน่อยมีอยู่
มีแฮงเลย มีแฮงเลย
เออ อีฉันก็ฮอกกะมาฮอดค่ะ ไปกินส้มตำกับเจ๊สี อยู่ที่บ้านเจ๊สีนะคะ ทางนี้มันก็ชัดอยู่นะ ถ้ามาทางนี้น่ะเนาะ มันก็ชัดอยู่นะเนี่ย เนี่ย โอ้ แต่ว่าไฟมันตอบ ไฟมันไอส่องตา ไฟมันจกตา เราต้องมาทางนี้ อ้าว ทำไมมันสีแดงเปิงๆ อุ้ย หันก้นใส่ทำไมเนี่ย
มองแต่อันนั้นออก
นี่คุณยายก็นอนแอแหมอยู่ วันนี้ใส่เสื้อสีม่วงนะคะ พี่น้องคะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เลยเด้อจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมด้วยค่ะ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็เลยว่าสิกดเงินอันมาให้น้องบอย พี่จันฝากมาให้ จกเอาไปให้ซื้ออันนี้ให้ยายเลย อย่าไปพาให้มันก็ยาก เดี๋ยวกดออกมาจะให้มัน แต่ว่ายังไม่ได้ไปซื้อวันนี้หรอก จกของเขาไปแล้วต้องรับผิดชอบของเขานะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะนะคะนะคะ ยังไงก็ช่วยดูให้เจ๊เจี๊ยบหน่อยเด้อเด้อ จะได้ค่าแพมเพิร์สให้ยายนะคะ
ก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ